ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจมากสำหรับประเด็นที่เพชรเพชรงามที่เป็นลูกปั้นลูกหม้อของสิงโตเนื้อมันครามเชลซีอย่างเมสันเมาท์ที่มีท่าทีว่านักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของสโมสรสองปีติดมีสิทธิ์ที่จะโบกมือลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากทางเชลซีในยุคเจ้าของคนใหม่อย่างทอดโบลี่และเมาท์ยังไม่สามารถหาทางออกร่วมกันในเรื่องของค่าเหนื่อยโดยสัญญาของเขาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ และปัจจุบันเขารับค่าเหนื่อยที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งเมาท์ก็ต้องการที่จะรับค่าเหนื่อยเพิ่มเป็นประมาณ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ขึ้นไปเนื่องจากเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกับเขาอย่างลิสเจมส์ก็ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ไปในช่วงกันยายนปีที่แล้วและได้อัพค่าเหนื่อยจากเดิมที่ หกหมื่นแปดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กลายเป็นตัวเลขที่มากถึง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์เนื่องมาจากฟอร์มที่สุดยอดของเจ้าตัวเลยทำให้ลิสเจมส์กลายเป็นกองหลังเชลซีที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดช่วงประมาณเดือนมิถุนายนจนถึงพฤศจิกายนปีที่แล้วในการคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่ครั้งแรกนั้นดูเป็นไปได้ดีแต่เมื่อหลังจากจบฟุตบอลโลกอย่างที่หลายๆคนทราบกันดีว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวเชลซีได้ใช้เงินช็อปแหลกในการซื้อนักเตะมากมายเข้ามาสู่ทีมโดยเฉพาะนักเตะในแผนกเกมรุกและแต่ละคนที่เซ็นเข้ามาก็มีสัญญายาวทั้งนั้นเป็นเพราะว่าบอร์ดบริหารต้องการจะสร้างเชลซียุคใหม่โดยผู้เล่นอายุน้อยฝีมือดีบวกกับในซีซั่นนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าฟอร์มของมิดฟิลด์ชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้ค่อนข้างดรอปลงไปจากซีซั่นก่อนๆพอสมควรเลยทำให้เขาเริ่มโดนจับไปอยู่บนม้านั่งสำรองบ่อยขึ้นและมีอาการบาดเจ็บรบกวนอีกด้วยโดยปัจจัยเหล่านี้ก็น่าจะทำให้บอร์ดบริหารคิดในเรื่องเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของเมาส์ที่เขาต้องการค่าเหนื่อยเยอะขึ้นและมันจะคุ้มค่ากับที่ทีมต้องลงทุนไหมเนื่องจากตัวเขาเองก็ไม่ได้มีฟอร์มที่ดีในซีซั่นนี้และก็ไม่การันตีว่าฟอร์มจะกลับมาดีเมื่อไหร่ไหนทางสโมสรเองก็ต้องพึงระวังในเรื่องของ Financial Fair Play สำหรับการจ่ายค่าเหนื่อยแพงๆให้กับนักเตะ เพราะอย่างที่เราได้กล่าวไว้เชลซีเองก็เพิ่งทุ่มทุนช็อปไปแบบมหาศาลท่ามกลางปัญหาระหว่างทางออกของเมาส์และเชลซีก็มีคู่แข่งร่วมลีกรวมไปถึงบิ๊กทีมนอกลีกที่ต้องการจะคว้าตัวเมสันเมาส์ไปร่วมทีมในซัมเมอร์หน้าไม่ว่าจะเป็นแมนยูแมนซิตี้บาร์เซโลนาโดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่ทางเจอร์เก้นคล็อปต้องการลูกหม้อของเชลซีคนนี้มาร่วมทีม เพราะกุนซือชาวเยอรมันก็ชื่นชอบเมาส์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วและเพื่อแก้ไขปัญหาแดนกลางของทีมที่แต่ละคนก็เริ่มเข้าสู่วัยที่โรยราบวกกับฟอร์มที่ไม่เหมือนเดิมทำให้คล็อปอยากได้เมาส์เข้ามาเติมเต็มทีมซึ่งก็มีข่าวออกมาอีกว่าทั้งสองทีมได้มีการเจรจากันและค่อนข้างเป็นในทางที่ดีและมีความเป็นไปได้ที่เชลซีพร้อมปล่อยเมาส์ย้ายซบลิเวอร์พูลหากได้ค่าตัวตามที่เชลซีตั้งเอาไว้ จากข่าวลือในการย้ายทีมที่หนาหูครั้งนี้ก็มีทั้งแฟนบอลเชลซีที่ออกมาด่าบอร์ดบริหารว่าคิดบ้าอะไรอยู่ที่จะปล่อยแข้งลูกหม้อคนนี้ออกจากทีม ทางแฟนๆของลิเวอร์พูลเองก็ต่างกันรอต้อนรับเมาส์อย่างเต็มที่ ในปัจจุบันก็เป็นซีซั่นที่สี่แล้วที่เมสันเมาท์ได้ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่และกลายเป็นกำลังหลักของทีม ไม่ว่าจะเป็นในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ด โทมัสทูเคิล และเกรแฮมพอตเตอร์ เมาส์ลงเล่นไปแล้วถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นัด ทำไป สามสิบสาม ประตูกับ สามสิบเจ็ด แอสซิสต์ และพาเชลซีคว้าแชมป์ไป สาม รายการอย่างยูฟ่าซูเปอร์คัพ แชมป์สโมสรโลก โดยเฉพาะรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เจ้าตัวเป็นคนแอสซิสต์ให้กับไคฮาแวร์ตยิงประตูชัยใส่แมนซิตี้ในนัดชิง จนเชลซีก้าวไปเป็นเจ้าแห่งยุโรปในซีซั่นนั้นถ้ามองไปดูในมุมของเชลซี หากพวกเขาเสียเมสันเมาท์ไปจริงๆแล้วก็คนที่ไม่โอจริงๆก็คงจะเป็นแฟนๆของสิงห์บลูที่ต้องเสียลูกปั้นลูกหม้อเพียงไม่กี่คนที่เติบโตจากอะคาเดมี่และกลายมาเป็นสุดยอดนักเตะ อีกทั้งอายุก็เพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปี ก็อาจจะดูใจร้ายไปหน่อยกับการที่บอร์ดบริหารเชลซีไม่เพิ่มค่าเหนื่อยให้เมาท์ทั้งทั้งที่เจ้าตัวก็เป็นคนนำพาความสำเร็จมาสู่ทีม และจะปล่อยเขาไปแบบนี้ก็ดูยังไงยังไงอยู่ แต่ทั้งนี้เชลซีก็ได้แต่งตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดกลับมาคุมเชลซีอีกรอบแบบชั่วคราวจนจบซีซั่น หลังจากที่ปลดพอตเตอร์ไป ช่วงเวลาที่เหลือของเชลซีในซีซั่นนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของเมาท์ก็ได้ เพราะว่าในช่วงแรกที่เขาก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ก็เป็นซูเปอร์แฟรงค์เลยแหละครับที่ดันเขาขึ้นมาจากการเคยร่วมงานกันที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ไม่แน่นะครับ นี่ก็อาจจะเป็นอีกครั้งที่แลมพาร์ดจะรีดศักยภาพของเมาส์ออกมาอีกครั้งก็เป็นได้ สุดท้ายนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนคิดว่าอนาคตของเมสันเมาท์จะเป็นอย่างไร ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์ของพวกเรา พวกผมก็ขอรบกวนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปจากพวกเราแวดวงฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ